สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja และช่อง Jitja diy ค่ะ วันนี้นะคะ ดอกแคเยอะอ่าเมื่อดอกแคเยอะเราก็มาทำกระทงกันดีกว่านะคะ ก็เตรียมท่อนกล้วยนะคะ ขนาดพอเหมาะกับเรานั่นแหละนะ เตรียมดอกแคนะคะ มาเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่นะคะ ใช้เวลาทำกระทงเร็วนะคะ แล้วก็มีดอกแคนะคะ อยู่ที่บ้านสามารถเอามาทำแทนใบตองนะคะ หรือใบไม้อื่นๆได้เลยค่ะ อืม แบบนี้ แต่อยู่นี่ดอกแคบ้านจิตเยอะนะคะ ก็นะคะ ใช้มาทำดูนะคะ ทำได้เร็วนะคะ ทำได้เร็ว แต่ว่าเก็บเข้ามาแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มเหี่ยวนะ เขาจะเริ่มเหี่ยวนะคะ ถ้าเราจะทำเราก็เด็ดเด็ดเด็ดมาสดๆนะคะ ก็จะได้แบบขาวนวลสวย อ่ะ อันนี้ก็เริ่มที่จะนิดนึงนะคะ เพราะว่าจิตก็ทำแบบอื่นไปด้วยนะคะ อ่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะ จะเรียงกี่ชั้นแล้วแต่เราเลยนะคะ ชั้นข้างในก็จะเป็นดอกที่เล็กกว่า แค่นั้นนะคะ อ่า กระทงของเราเน้นไอเดียนะคะ เน้นไอเดียเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาทำไม่กี่นาทีนะคะ สามารถทำได้นะคะ อ่า ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่า ฝากกดใจด้วย ฝากกด อ่า ติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ